แก๋งหน่อสูตรนี้บอกได้เลยครับว่าลำกว่าสูตรไหนๆ เพราะว่าบ่ใจ้หน่อธรรมดานะครับ อันนี้เป๋นหน่อโอ่หน่อเน่าเน่อ แก๋งใส่ผักหละ กิ๋นกับพริกหนุ่มจี่ หอมแดง หอมเตียม กิ๋นกับข้าวนึ่งหีพโพดๆ อุ่นๆ ฮ้อนๆ เหมาะ
มาครับ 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 มาแก๋งหน่อเน่าหน่อโอ่ตวยกั๋น สาบตึ้ง
หน่อไม้สดๆ ตี้เฮาไปขุดมานะครับ ผมเอามาแจ้น้ำละไว้เนาะ จะแจ้ 2 คืน 3 คืนก็แล้วแต่ความเหม็นความโอ่ตี้ปี้น้องอาวอาชอบครับ หนึ่งเหม็นบ่ปอ สองเหม็นก็ต้องใส่ผักหละ ถ้าบ่ใส่จิ๊นมันบ่ลำ ใส่จิ๊นหมูสามจั้นสักหน้อย มาครับ ใส่เกีย ชูรส พริกหนุ่ม หอมเตียม แล้วก็ป๋าฮ้า ตำโขลกโขกขากหื้อมันเข้ากั๋นดีสักหน้อยครับผม จากนั้นก็จะไปซอยจิ๊นหมูสามจั้นเนาะ หมูสามจั้นเอามาซอยเป๋นติ่นเป๋นตอนปอดีกำไว้ก่อน ใส่นักๆ ครับ หมูนี่ หมูเกิ่งหน่อเกิ่ง มันลำดี แล้วก็มาเถิงขั้นตอนตี้ผมบอกได้เลยครับว่าสาบติดมือตึ๊ตึ้ง แกะหน่อโอ่ครับ แกะหน่อโอ่ กำว่าโอ่ก็มาจากหน่อโอ่นี่แหละครับเนาะ เอ๊ะ บ่าอ้ายนี่สาบโอ่ตึ้ง กำว่าโอ่มันก็บ่เถิงกับเหม็นนะครับ แต่ว่ามันสาบโอ่ๆ เนาะครับเนาะ <laughs> แกะเสร็จแล้วก็เอาไปล้างก๋ายมันออก ล้างน้ำเดียวปอเน่อ บ่ถ้าล้างหลายน้ำ ถ้าล้างหลายน้ำเดี๋ยวความโอ่มันจะหายไปเนาะ กำนั้นก็เอามาตุ๊บครับ เหมือนเฮาตุ๊บแก๋งหน่อตุ๊บหั้นนะ บ่ถ้าตุ๊บแหลวเต้าใด ตุ๊บแหลวแต๊เวลาแก๋งเสร็จมันจะบ่ลำ ตุ๊บมอกเป๋นโคบเป๋นคาบนี่ครับ แก๋งสุกครบครบควบ เหมาะขนาด ต๋อนแกะเปลือกต๋อนตุ๊บนี่นะ สาบตึ้ง <laughs> มันสาบโอ่ต๋อนดิบบ่ดายนะ เวลาสุกแล้วหอมสอดๆ มา เอาหน่อโอ่ตี้ตุ๊บใส่หม้อขางแก๋งไปเลยครับ จ้อนฟองออกเหียสักหน้อย กำนั้นก็ควักพริกตี้เฮาต๋ำไว้ใส่ลงไปเลย อย่าลืมนะครับ อันนี้ของดีขาดบ่ได้ อะไรเหรอ นี่ไง ก็นี่เลยครับ ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ กรึ๊ด แตวลงไป <laughs> น้ำเดือดแหมรอบก็ใส่หมูตี้เฮากกไว้ลงไปเลยครับ แก๋งเอาจ๋นหมูเปื่อย แก๋งไปเรื่อยๆ จ๋นหน่อโอ่มันหายหืนนะครับ อันนี้ผมก็เติมน้ำไปหนึ่งรอบเนอะ จิมหน่อผ่อละ หวานละครับ ใส่ผักหละลงไป ผักหละวันนี้ก็ใส่สองมัดนะครับ จากต๋อนแรกตะกี้ตี้ว่าสาบโอ่สาบเหม็น พอใก้จะสุกก็หอมเซาะหอมซอดครับ หอมผักหละ หอมหน่อโอ่ครับผมเนาะ หรือถ้าได้กิ๋นอุ่นๆ ฮ้อนๆ เหมาะปานใดนี่ครับนี่นะ แป๊ะๆๆ บ่ไหวละ บ่ไหวละ อยากเข้าขนาดนะ ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟไปจิมกั๋นเลย หน้านี้หน้าหน่อ ถ้าก้ายยำหน่อ ก้ายคั่วหน่อ แก๋งหน่อแบบธรรมดา ก็ลองเอาหน่อไปแจ้โอ่สักคืนสองคืน แล้วเอามาแก๋งสูตรนี้นะครับเนอะ รับรองว่าลำบ่ผิดหวังแน่นอน หน่อมันจะมีความหอมแล้วก็มีความเปื่อยนุ่ม แล้วก็จะมีความส้มนิดๆ สาบโอ่น้อยๆ แก๋งใส่ผักหละ ลงตั๋วเปิงกั๋นขนาดเลยครับเนาะ ยิ่งได้กิ๋นต๋อนอุ่นๆ ฮ้อนๆ กิ๋นกับหอมบั่วหอมแดงพริกหนุ่มจี่ เหมาะแต๊
มาครับ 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 ปี้น้องมาจิมแก๋งหน่อโอ่นะครับ แก๋งหน่อโอ่ บ่ได้แก๋งหน่อบ่ดายเนอะ อันนี้เป๋นหน่อโอ่ตี้เฮาแจ้น้ำไว้แล้วครับเนาะ ใส่ผักหละ ใส่กระดูกหมูครับ สามจั้น มันก็จะสาบโอ่ๆ เลยนะครับเนาะ สาบหน่อไม้เน่าครับ แจ้ไว้ 2 คืน ผมว่ามันหอมนะครับเนาะ แล้วก็มีความส้มนิดๆ ครับ เหมาะ ยอด หอมแดง นี่เป๋นหมูสามจั๊นนะครับ มาเฮ้ย เอา หอมๆ มันๆ อากาศ นี่เป๋นผักละนะครับเนาะ ชะอมครับผม หอมตึงหน่อโอ หอมตึงผักละครับ มา ผักละนี่ใส่สองมัด เวลาเฮาจะมากิ๋นก็มาเตะทีละมัดเนาะ มาครับ บางคนเปิ้นก็หูดเอานะครับ บางคนก็ม้วนใส่เนาะ ผมประมาณนี้ เหมาะ ลำเฮ้ย หน่อโอมันหอม กับหอมแดงนี่จู้กั๋นแล้ว ผักละ พริกหนุ่มจีนะครับ นี่ กับแก๋งหน่อ ใส่แก๋งหน่อนี่ตึงเปิงนะครับเนาะ เจ๊เผ็ดครับ พริกหนุ่มนี่ หวานจวก <laughs> นี่เป๋นซี่โครง เหมาะ ลำกว่าแก๋งหน่อไม้บ่ได้ครับ เป๋นหน่อโอ ลำครับ ยังบ่ได้เลย มันมัน มันหอม หอมขาวหอมเจียมมากับได้นะครับ เหมาะ หมูสามจั๊นติดมัน ยอด เหมาะ ยอด